ฝังไมโครชิพหมาแมวน่ากลัวไหมใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่ในเขตกรุงเทพเนี่ยคงจะพอได้ยินข่าวกันแล้วนะคะว่ามีประกาศออกมาเดี๋ยวจะมีกฎหมายจำกัดจำนวนตัวที่จะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแล้วก็ยังต้องพาไปลงทะเบียนฝังไมโครชิปด้วยค่ะแต่สำหรับเจ้าของหมาแมวที่ไม่ได้อยู่ในเขตกรุงเทพอยากจะฝังไมโครชิปให้ลูกอยากให้ลูกมีเลขประจำตัวเหมือนคนมีเลขบัตรประชาชนเนี่ยก็สามารถฟังคลิปนี้ไปด้วยกันได้เลยนะคะจริงๆแล้วการฝังไมโครชิปยังไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะถึงแม้จะเรียกว่าฝังแต่จริงๆเนี่ยเป็นเหมือนการฉีดยาเข้าไปเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าเข็มเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าเข็มฉีดยาสักหน่อยนะคะ อุปกรณ์ในการฝังไมโครชิปหลักๆ ก็จะมี 3 อย่างนี้ค่ะ 1 ก็คือแบบฟอร์มให้เจ้าของกรอกค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการกรอกข้อมูลของน้องหมาน้องแมวค่ะ ชื่อพันธุ์วันเกิด ลักษณะตำหนิต่างๆ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าของค่ะ เจ้าของชื่ออะไรอยู่ที่ไหน ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง แล้วโรงพยาบาลก็จะนำข้อมูลนี้นะคะ ไปลงทะเบียนในฐานข้อมูลคู่กับเลขไมโครชิปที่คุณหมอฝังให้น้องหมาน้องแมวค่ะ แต่ก่อนที่จะฝังไมโครชิปเนี่ยคุณหมอจะต้องเช็คก่อนเสมอนะคะ ว่าที่ตัวของน้องเนี่ยเคยมีไมโครชิปมาก่อนหรือเปล่า บางตัวอาจจะเคยเป็นหมาแมวจรได้รับการฝังไมโครชิปมาก่อน เวลาเราสแกนไปเนี่ยก็จะเจอเลขไมโครชิปค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีไมโครชิปเวลาสแกนไปก็จะไม่พบเลขไมโครชิปแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญก่อนที่จะฝังไมโครชิปเข้าไปคุณหมอจะต้องเช็คเสมอค่ะ ว่าเลขไมโครชิป 15 หลักที่ขึ้นบนเครื่องสแกนตรงกับเลขที่จะนำไปลงทะเบียนก็คือเลขบนสติกเกอร์นี้จริง ๆ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะทำความสะอาดผิวหนังแล้วก็ขนเหมือนกับการฉีดยาเลยค่ะ แล้วก็ฉีดหรือว่าฝังเจ้าไมโครชิปเนี้ยลงไปตรงบริเวณหลังของน้องระหว่างหัวไหล่ซ้ายกับขวาค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสากลที่ใช้ในการฝังไมโครชิปสัตว์เลี้ยงกันทั่วโลกเลยนะคะ เจ้าไมโครชิปเนี้ยมีขนาดเล็กเท่าเม็ดข้าวสารเอง เมื่อไมโครชิปเข้าไปอยู่ในร่างกายของน้องแล้วจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรือผลเสียใด ๆ เลยนะคะ แต่จะช่วยให้เราสามารถระบุตัวตนของน้อง แล้วก็ข้อมูลของเจ้าของเอาไว้ในไมโครชิปเล็ก ๆ นี้ได้ค่ะ ส่วนราคาในการฝังไมโครชิปนะคะ ปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 700-1,000 บาทค่ะ แต่กทมเนี่ยเขาก็มีคลินิกสัตวแพทย์ที่สามารถเข้าไปใช้บริการฟรีได้ทั้งหมด 8 แห่ง ถ้าใครอยู่ในกทม แล้วจำเป็นต้องฝังไมโครชิปเนี่ยก็สามารถไปติดต่อที่ 8 ที่นี้ได้ หรือใครสะดวกไปที่คลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้านเนี่ยก็สามารถไปฝังกันได้เลยนะคะ ใครอยากมาเจอหมอก็แวะมาเจอกันเพื่อฝังไมโครชิปให้เด็กๆได้นะคะ